สบายดีพี่น้องสบายดีตอนประมาณตีสามกว่ากับตีสี่พี่น้องเอ้ย พวกซ่องแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย สิไปเอาซีนพี่น้องจ้า จะไปเอาซีนนะคะ ข้างหมอข้าวไว้ก่อนป้าทุลุง เดินไปเอาผาหม้อให้หน่อย กระท่อมอ่ะ กระติบข้าวน้อยที่แขวนอยู่เห็นไหมในครัวน่ะ ฝาหม้อนี่มันใหญ่เกินพี่น้อง ฝาหม้อที่ปิดไอ้นึ่งปลานะ โอ้ลุง จ้ะกระติบข้าวน้อยด้วยกระติบข้าวมาให้หมดนั่นแหละ หึ ชานม เขาจะนัดตีสามพี่น้องเอ้ย นี่มันก็ตีสามกว่าแล้ว ไฟดับเมื่อคืนโพดโพงงแจงจนสี่ทุ่มอยู่นะมา พาพ่อน้องเท็นไปเบิ่งเขาเจ้าซอยจุคาโค้ง อยู่เฮือน ป้า ของบ่าวดาวบ้านนาเนาะ จุ๊บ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  พาพ่อน้องเท็นไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ช่วงตีสามเกือบตีสี่มันก็จะเงียบเงียบน้อยๆหนึ่ง ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้บ้านไก่เคียงมากินซีนเนาะหรือว่า ขนมจีนข้าวปุ้นนั่นเอง
ตำบักหุ่งเขาเจ้าก็บอกขายแต่เขาเจ้าไม่
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นหุ่ง
ยังเกาะ
บักก๊อตนี่แม่เขาอยากตำบักหุ่งเขาเจ้าบ่ขายที่เขาเจ้าบ่เห็นหุ่งใหญ่เบิ่งมวยเอ็ก็นอนอยู่นี่กับบักกะบักกะเขาเอาเสือมาปู
น้อยไปไปคือลงจอ โลโบ หูหูลุงนุ่น
อีกเกลือเดียวมันเอาสองเกลือออกมา ลูกลิงโทรศัพท์โหลดโทรศัพท์มิดบ่ขึ้นตีโทรศัพท์แล้วนอนเลยดิ
อืม
ไม่หาย เอาของโตตื่นแล้ว
จักพูดนะซอง แปดบ่
เห็ดพอพื้นพอได้กินนี่
คนน่ะ
กินแต่หัวมันนี่
ตั้งคือบอกว่าหนังอยู่ตั้ง
บ่ยืนเบิ่งนี่แหละ
ตั้งอยู่ทางอื่นที่จะนอน
สามโมงตีนั่งเดือนนี้
โอ้สิสี่แล้ว
เออทัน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 พอเดียว
ตั้งอยู่ทางอื่นคุณนอนเอ้ย ทางภายในน่ะตั้งหนัง
บ่บ่นั่งดอก
ได้มุม โตสูง
สัมพอพ่อใหญ่พูดละพันพี่น้องเอ้ย
ฮะรีดลงนี่แล้วบ่
เดี๋ยวแม่
เออเฮ็ดอะไรเป็นหยัง
เฮ็ดลงหันแล้ว
เอ็งก็บ่อยากไปแหละเองขนาด ยันโฟนตกยันถือมาว่าสั้น
อืมฝนสิตกเลย
อันนี้นุ่ม
แล้วลูกที่มันก็มา
ใส่มัน
เฮ็ดดูมันมาให้
เออเก็บดู
บ่กิน
บ่กินบ่ลุงอ่ะ มาซิมมึงดูหะ
กระดูกมันบ่ทันได้พันที่กระดูกมัน
อันนี้พี่อ่ะ
อืม
บ่ เฮาค้างเขาไว้เฮาก็มา อ้าวตีตีสามครึ่งตีสี่เนาะ
พันแม่ตัวผู้
ตาเครื่องมันนี่พี่
อันนั้นก็สิได้มันสิ้นคอมันยังบ่ทันต้อง
แปดนี่
พูดละพันบาท
เออไปกินข้อมา
ตัวนี้นี่ขนาดนี้ จับตัวนี้ย่างกัน นี่บ่ได้ปาดให้ไอ้เลี้ยงจังได
ไหน
อันนี้มันแหละตัวขนาดมัน
เออปาดออกจักหน่อยเซลให้พ่อบ้านเพิ่น อันนั้นดอก
พอแล้วบ่ เออพอแล้วนับตรงนี้นับนี่
ตัดเด้อเนี่ยให้เลือดให้อันนั้นก็เด้อ
แปดพูดพี่น้อง
พันกระดูกนะซอยกันกับมันว่าง
โอ้โหกระดูกก็วินเนาะ
โอ้ยังไรบ่ทันพัดพี่ได้
อืมแปดโท อดเอานอนจักหน่อย
ไม่เคยกระดูกขนาดนะทีแรกเลยนะ
ที่มันก็ยัง
มีมีรถแห่
ฮิปโปมา
แม่น
จอยคือบ่ไปหาสูบ่นาง
ใกล้จะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้เข้าเรื่อง เขา เขาเขาขานเขาบ่ส่วนขายตะวัน
อืม
ว่าพอดีสี่ห้าพันนี่นะสามสี่พันนี่
เออพอดี
บ้านมือมือมือนี่ก็ขาสามพัน
เอออันจับไปขาอันไหน
บ่เร็วเขาซื้อมาแปดพันห้าเนาะพากันซื้อ
เออเขาเรียกว่าสามพัน
เร็ว
ให้ขาสามพันมันนี่ อยากได้ได้เนาะอยากได้เป็นตูมันตัวแม่เขาตัวเถิกเนาะ
สิแหละ สิแหละ
จะมาเลี้ยงบ่
บ่ มีคนอยากได้
สิแหละโอ้เขาขากินเลยเนาะของเขามันซื้อมากิน
หากินเนาะ ใช้มีดเจ้าน่ะ
เอาหายเจ้าเจ้ากระดูกพกไว้นี่
หมดดาวก็เอาบ่
เออห้าร้อย
อืม เขาบอกแล้วว่ามาเด้อ
โมงเริ่มมาเริ่มบอก
เขาบอกได้แล้ว แล้วก็มาแล้วมั้ง
อืม
คือย่ามกินได้กินได้เดือสิคือบ้าน
พอที่แปดพูด
เจ็ด
กำลังพี่น้องสิเสร็จแล้ว
เจ็ดแล้วบ่เอาถูก บ่ใช่พูดของพูดหนึ่งเลย
ใส่เด็กก็เอาแน่
ไอ้นนเราสองพูดมัน
ห้าร้อยแม่น
เดี๋ยวเฮ็ดหกสองสี่หก
หกไปเลย
เอามาเติมใช่
เอานนเอาไปไปไปรถไปบ่
แจ่วขม
ใส่ไปด้วยขันมาก
นี่นอนนี่มึงมาลอง
ๆลองไหมลุง
อ่ะลองลองมึงดูดิ ว่ามีเป็นยังไงมา
มันบ่เคยกิน
เอาอะไรโดดอยู่
อ่า คมๆซะ
วายผมเกินไม่ไม่ไหว
มันบ่เคยกินบ่บ่ค่อยกินบ่เคยกินดิบว่าจังเนาะ
เออ ให้บุกดำเด้อ ตัวหนึ่งเนี่ยมึงให้กูแบ่งให้บ่
แบ่งให้ใส่แดกก่อนกับหมอซัน
อืม นี่ปัน เออ
หารสองบ่
เออหารสองนี่อืม
ลุงมาเลือกดูลุง
เอา
พูดไหน
รู้อ่ะไม่รู้จะดูเลย
นี่นี่เอามีดรถ
พวกปฏิพันธ์ขับดูเนาะ
อืม มาทงยางมามึงเอาทงใดนะ นี่ใส่ให้นี่ เห็นไหม
มีการยืนเร่งก่อนนะ
คนมาหลายก็บ่อยากเบิดมันไปหากุ๊กมาซอยซอยซอยใส่
ไปได้ไหน
ต้มแล้วเนาะต้มใส่กุ๊ก
โอ้ย
ยังแล้ว
เอามันนั่น
ต้องเลี้ยงมันก่อน พูดนะเห็น หนึ่งพันบาทไปหน่อย
มาเอาตัวไหน
มีดีบ่ตัวนี้
โอเค เหมือนกัน
มาตัวไหนบอกมา
เอาตัวนั้น
อืม แล้วคอยจูบให้ที่เจ้านี่บ่
โดย
แปดพัน มันใหญ่มันจะโตอย่างตัวกวน หมูตัวหนึ่งบอยเรียนตลอดคนดี
แม่น ยังท้องตัวหนึงนะ
หนึ่งพันบาทไปหน่อย
ยังท้องตัวละขายมาตัวละสามพัน อยู่บ้านน้อยอยู่บ้านน้อย ตัวนึง
นี่ก็จะเป็นหนังเนาะแบ่งกันเบิด
คนหนึ่งได้ยอดยอดคน
โอ้ ผมบ่มีคนกินไปได้เนาะวันนี้เนาะ มันยังหลายที่
ยังแพงนม
เออ
เตาไปจะเถื่อแล้วไปกิน
เดี๋ยวถ้าเพี้ยถ้ายัง
มันมีผู้กินกันนะ
มาดูทำถ้าอัน อันนี้ครับเก็บเพี้ยถุงหนึ่งลูก
มาถึงบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าโถหอนท้องกึบกึบ อันนี้สิเป็นของสายแดกกับบ่าวซันเพิ่น เห็นก็จะแบ่งมาให้เรียบร้อยแล้วพูดละห้าร้อย มาเอาหิ้วมาให้กันเฮ้ย แล้วก็จะมาขามเข้าไปซะ ไปแล้วกลางกระโตกให้เบิ่งเนาะฮะ ซีด เนื้อหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ๋ย
นิดเดียว
นิดเดียวเอง
จะพูดถ้าละโมงอ่ะ ไม่อะไรนะ โอ๊ยทำไมมันไม่เอาเองวะ
หนัง
ทำไม
หนังค่ะ
อืม ร้อยเดียว
ว่างข้างๆแค่นั้นน่ะ หนึ่งพันบาททั้งกระดูกทั้งกระเดี่ยว
อืม
ห้าร้อย
อันนั้นห้าร้อยเหรอ
ถุงละห้าร้อย
อืม ถุงละห้า
โอ๊ย
ถุงละพัน
มันเป็นบ้าเพราะว่าทงละห้าร้อยเกือบทงเกือบซ้ำทงละพัน
จาก
โอ้ย
แบ่งกันนะเขาแบ่งออกให้
ถ้าแบ่งก็จะมากว่ากว่าจะได้สนั่นนะ
อืม
อืม
อันนี้นะ
เนี่ย
หมอดาวก็เอากับ ถาด
จับผึบผึบผึบลงนั่งหน้าอีเอื่อย
เท่แล้วนายลอย
มึงอย่ามันเจ็บ
มันตายแล้วลูก
เป็นเนื้อช้
คิดว่าเอาพันหาบ่วะ
ขนาดนะ พี่น้องเบิ่งเออ เบิ่ง
ระหว่างตัวนั้น
อ๋อ
ห้าร้อยกับตัวนี้พันหนึ่งเนาะ
เบิ่งตัวสีพี่น้อง
ำอืม
แต่ถ้าแบ่งถ้าแบ่งสองถุงมันไม่ได้เท่านี้นะ
อืม
จริง
ถุงละห้าร้อยหรือถุงละพัน
อันนี้ของเฮานะพันหนึ่งอันนั้นเขาก็พันหนึ่งคือกันแต่แบ่งให้
กองละพันกองละพันแต่ให้เขาแบ่งให้
อืมให้เขาจะแบ่งกองละห้าร้อยเด้แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง
ใช่เออสองถุงละพันหนึ่ง
อืม
กองละห้ากองละพันน่ะก็แบ่งถุงละห้าร้อยให้
แบ่งแล้ว
เชิญค่ะ
โพดโพ
อันไม่สิอันอันกล้องละหาร้อยนะ
อันนี้พันค่ะนะห้าร้อย
เออนี่เฮ้ย
เออ
พี่น้องเอ้ย
อืม
ถุงละห้าร้อยค่ะ
โอ้ยมันยังติดคอน้อยหนึ่งเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวติดอะไรหนึ่ง
อืม
อืมเพราะฉะนั้นอัน แขกผู้มีเกียรติมื้อนี้นะกินกระปุ่นเอาเด้อ คือบ่ค่อยงามเลย กระแปดพูดก็จะเฮ็ดกับบ่ละลายมันสินะ
อืม จะพูดตัวใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
โอ้ตัวใหญ่เลย
ไปคั่วน้ำข้าวสบายดี
แปดพูด บ่เลเลยไปครัวครัวคนเขาเจ้าก็มีอยู่แล้ว
ทำไว้แล้วเดียวบอก
คุณเขากับเขา
ไปที่อื่นดีกว่า <laughs> ต้องไร มันอยู่ที่
เพราะฉะนั้นสายแดงออกมาเอาเองเด้อ เอาเงินมาจ่ายด้วย
อืม
มึงดู
เลือกซีนเอาอีกฮะ
มึงเรียกมึงทานมาหนึ่งเขาดู
ผ่านสุภาพนะ สุกแล้วหมอหนึ่งเฮ้ย
ใส่ใส่สุกแล้วหนึ่งอันหนึ่ง
อืม เพราะว่าก่อนไปเองข้างไว้เด้ เองก็ยังโคลงไปหาเองว่าต้นลืมตื่นบ่เฮ้ย มักต้นคอนเด็ก
หลานชายนะเอาตาหน้าและตานี่ตาหน้าและตานี่เอ้ย โห
เนื้อก็ได้เยอะเหมือนกันเนาะ
อืม แปดพูด งัวตัวนี้ บ้านน้ำมงมีหาโตมันงัวนะเขาเจ้าเห็ดนี่
บอกก็จะให้แปดพัน
เบิดแล้ว
งัวนะ
ก็เอาเบิดแล้วบอ
พี่น้องเราต้องสั่งซีนเพิ่มอีกพันหนึ่งค่ะบ่พอ อีกพูดหนึ่ง
โอ้ สี่พันหนึ่งเอาเนี่ย
อืมถ้าบ้านเอาให้ป้างนะเต็มทางหมดเลย ถ้าบ้านแม่ไม่นี่นะ วันนี้ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะพบกันใหม่คลิปหน้าซาเวอร์เอ้ยไปแล้ว
โอ้ย